สวัสดีครับช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็แวะมาอัปเดตคริปโตเคอเรนซีนะฮะแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งหายไปประมาณเป็นเดือน 2 เดือนเลยเนาะเดือนกว่าๆเลยนะครับสำหรับที่ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ แล้ววันนี้ตลาดกลับมาเขียวแล้ว แล้วก็คิดถึงแฟนๆ เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ ใน ช่อง YouTube นะครับที่ติดตามผมอยู่ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับในเรื่องเหรียญของ top 100ในของBubble Crypto เนาะซึ่งผมมานั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเขียวเยอะแล้วนะครับ นี่เริ่มกระดานเริ่มเปลี่ยนสำหรับปีนี้ ผมมองว่า ตลาดกำลังเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับว่า มันจะกลับมาเขียวแล้วมันก็จะพุ่งตลอดเวลา อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลอันนี้เดี๋ยวมาดู top 100ก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะเกินความคาดหวังหรือคาดหมายสำหรับเรื่องของ Gala เนาะซึ่ง 2 วันที่แล้ว ผมยังดู Gala อยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไหมมันอยู่0จุดโอ้โห วันนี้ก็นะ100กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ149%นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามัน คนน่าจะเล่นสั้นได้กำไรกันเยอะเลย เพื่อนๆผมก็ได้กันไป แล้วก็ยังเยาะเย้ยผมนิดนึงด้วยนะ ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ซื้อ ซึ่งผมติดดอยอยู่ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมก็เลยยังไม่ได้เข้าไปซื้อนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ได้กำไร แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Gala เนาะZL แล้วก็ SAND หรือเหรียญอื่นๆนะครับ เราจะเห็นว่าเขียวไปหมดเลย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์บวกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเหรียญลูน่าเป็นไงบ้างกำลังกลับมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงครับว่าตอนนี้นะครับ เรามาดูว่าเป็นสัปดาห์นี้กับชั่วโมงนี้ดีกว่านะ ชั่วโมงนี้นะครับเหรียญ FTX นะครับบวกมาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็กำลังพุ่งเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าโอ้โหมันน่าสนใจจริง ๆนะครับ อันนี้อินเทอร์เน็ตหลุดนะโทษทีนะอินเทอร์เน็ตหลุดนะครับ ค้างไปเลย <laughs> hang เลยนะฮะไม่เป็นไร ระหว่างรออินเทอร์เน็ตมาก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตลาดกำลังกลับมานะครับ อันนี้ผมก็เลยมองว่าตลาดกำลังเขียว แล้วก็หลายๆ คนอาจจะกระโดดเข้า แต่อยากให้ระวังครับว่าเผื่อไม้ซื้อเนาะอย่าเพิ่งซื้อแบบเทไปทีเดียวแล้วอาจจะทำให้เรา ดอยได้หรือก็ขาดทุนได้ อันนี้มันก็มีความเสี่ยงนะครับ วันนี้ก็เลยมาแวะมาพูดคุยทักทายกัน เพื่อที่จะให้หายคิดถึงกันนะแวะมาพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเหรียญชิบะเหรียญมีมต่างๆ ไม่ว่าเหรียญเป็นอีลอนเหรียญอื่นๆเนาะที่ผมถือซื้อเอาไว้หลายๆ คนซื้อตามผมบ้างนะก็ไม่อยากจะแนะนำอะไรใครเลยช่วงนี้เข็ดหมดเลยนะฮะซึ่งมันก็แดงทั้งกระดานจริงๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยแล้วก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนร่ำรวยแล้วก็มีความสุขมากๆสวัสดีครับ